สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ในช่วงของการเที่ยวที่สุโขทัยค่ะพี่น้องค่ะ มาเที่ยวที่สุโขทัยมาอั่น มารีแลกซ์จักสองมื้อเพราะว่าพี่นี่ทำงานหนักอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ทำงานหลายหลาย ตื่นขึ้นมาจักสิเฮ็ดหยังแหน่ อั่น ในช่วงเช้าๆของบ้านพี่นี่ก็สิมีฮอดเฮ็ดฮอดอั่นสิบโมงเดะงานพี่นี่สิมีฮอดสิบโมงเช้า มีหยังแหน่ว่าติตื่นขึ้นมาก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็ไปกวาด กวาดสนามที่ถนนหนทางที่มันมีใบไม้ตก แล้วก็อั่น รดน้ำดอกไม้เรียบร้อยปุ๊บ กินอาหารเช้ากับแฟน กินอาหารเช้ากับแฟนปุ๊บแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ก็หาหดดอกไม้ต่อหาเอาหญ้าเอาหยังต่อ กลับไปนี่ก็สิแม่นว่าอั่น อั่น ตัดหญ้า พี่นี่สิตัดก่อนเลาเพราะว่านั่นหญ้าเกิดหลายแล้วอยู่อยู่สนามหญ้าแถว อั่นบ้านพี่นี่เนาะพี่นี่ก็รดน้ำนำก็ตัดหญ้าวันกลับไปประมาณวันสองวันพี่นี่ก็จะตัดหญ้าทันที แล้วก็จะไปปลูกต้นถั่วบราซิลต่อค่ะพี่น้องค่ะอืม นั่นล่ะ ชีวิตประจำวันก็มีฮอดสิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงคือล้างถ้วยล้างหยังแล้วคือรีแลกซ์รีแลกซ์สองชั่วโมงเที่ยงบ่ายหนึ่ง บ่ายหนึ่งบ่ายสองก็ทำงานเกี่ยวกับ YouTube มั่งทำไอ้นี่โน่นมั่งค่ะพี่น้องค่ะ อั่นมื้อนี้ เมื่อคืนนี้นอนหลับดีดีพี่นี่มาถึงโรงแรมพี่นี่ก็เมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ อั่น มาถึงอั่น ก็พากันย่างเนาะมาถึงโรงแรมปุ๊บบัดนี้ก็เอาของขึ้นมาแนะบนโรงแรมปุ๊บเนี่ยโรงแรมล่ะก็หรูๆค่ะพี่น้องโรงแรมดีอยู่เดะ วัตวัตถุที่เขาเอามาสร้างนี่เป็นอั่น เป็นสถาปนิกคล้ายๆกับอั่น ของคนอั่นยุโรปเป็นอั่นเบิ่งทางนอกบ่สวยดอกค่ะแต่เบิ่งทางในหรูงามค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างประดับประดาเหมือน โรงแรม อ่า ที่ต่างประเทศเลย เขามาเห็นแล้วพี่นี่ก็โอ้ คือคักค่ะพี่น้องค่ะคือคืออั่นอพาร์ตเมนต์ของคนยุโรป ตอนแรกพี่นี่เขามาแล้วเรียบร้อยเนาะพากันเอากระเป๋ามาแล้วเรียบร้อยพี่นี่ก็พากันลงไป เมื่อยเมื่อยเด้พี่นี่ก็ไปนำเลาพี่นี่ก็พาเลาย่าง เลาก็พาย่างไป ไปหาดื่มหาหยังกันนะคะพี่น้องโอ้ฟ้าฮ้องพี่น้องคะ ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้อง <laughs> พี่นี่ตื่นเบิด <laughs> อันฝนตกมาถึงก็อันกะแดดแฮงๆเด้มื้อวานนี่พากันย่างไปแล้วก็พากันไปเซาเมื่อยไปดื่มไปหยังกัน พี่น้องเอ้ยไปทะไปก็เลยไปร้านพิซซ่าไปหาเบิ่งร้านพิซซ่าที่ที่อั่นพิซซ่าเตาฟืนแหมค่ะ ไปกินพิซซ่ากัน บาดที่นี่พี่นี่ถ่าพิซซ่าพี่นี่นอนแหมนอนถ่าพิซซ่า นอนนั่นเพราะว่าอั่นเมื่อยสุดๆพี่นี่บ่เคยเมื่อยขนาดนี้จักเทื่อเพราะว่านั่งมาเบิดมื้อเนาะเพราะว่าเฮานั่งแบบอั่นสันหลังเฮาบ่ดีนะเพราะว่าพี่นี่ยกกระถางดอกไม้ย้ายหม้องหั้นไปหม้องหั้นมาหม้องนี้นะจ้ะ พี่นี่เมื่อยแรงวานบ่กล้าบอกผัวเด้ อ่า ไปก็ไปนะแต่ว่าตอนตอนถ้าสั่งพิซซ่าแล้วเรียบร้อยตอนแรกว่าสิบ่กินเด้พี่ ตอนแรกพี่นี่ว่าสิบ่กิน พี่นี่บ่มั่นใจเนาะว่าคนไทยเฮ็ดนะ บาดที่นี่เอาไปมาพี่นี่ก็เลยคิดว่าถ้าบ่กินตอนนี้ เราก็ต้องพาย่างมาอีกตอนแลงพี่นี่ว่าจั่งซี้พี่นี่ก็เลยว่ากินตอนนี้เป็นหยังหั้นนะถามแฟนเบิ่งเลาก็หิวแล้วโอเคกินก็กินหั้นล่ะพี่นี่ก็เลยพากันกินข้าวอยู่อั่น อยู่ร้านพิซซ่า มีน้องคนไทยเป็นคนเฮ็ดเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าพิซซ่าเขามาดัดแปลงเป็นพิซซ่าไทย มันก็เลยเป็นหวานหวาน เป็นหวานหวานมื้อวานนี่ก็แซ่บอยู่เพราะว่าพี่นี่มักอาหารหวานเนาะ พี่นี่ก็มาใส่ตาบาสโกให้มันรสชาติอั่นเปรี้ยวๆเผ็ดๆขึ้นมาจักหน่อยนั่นล่ะ อั่นพี่นี่สั่งอ่า ของแฟนพี่นี่สั่งอั่น สั่งครัวซองอิหยังบุ ครัวซองมีอั่น มีชงมีชงบงมีอั่นชงบงหมายความว่า อั่นเนื้อเค็มเนื้อหมูเค็ม แล้วก็ ใส่กับชีสกับอั่น มัดอ่าหมากโอลีฟนำแหมค่ะ พี่นี่ก็เลยว่าเอ้าแล้วแต่เจ้าสิสั่งให้ข้อยนะพี่นี่ว่าเพราะว่าพี่นี่ คือว่าให้สามีกินนำหั้นแหม อั่นสั่งพิซซ่าอ่าที่มีลูกอั่นคล้ายๆลูกชิ้นแต่ว่าเป็นเนื้อบดเขาเฮ็ดเป็นก้อน แล้วก็มาวางใส่พิซซ่าค่ะ แซ่บอยู่ แทกแซ่บในสไตล์ของคนไทยไปกินแต่ว่าพี่นี่ก็ถือว่าถือว่ามันบ่คือพิซซ่าฝรั่ง แต่ว่าก็พอกินอยู่ แฟนพี่นี่ก็ว่าแซ่บอยู่แซ่บแบบความแตกต่างบ่คือพิซซ่าไทยบ่บ่คือพิซซ่ายุโรปแม้แต่นิดเดียว บ่คือเลยค่ะพี่น้องค่ะ อั่น เพิ่นไปอั่นทำงานอั่นเจ้าของร้านเพิ่นไปทำงานอยู่อยู่ร้านอาหารพิซซ่าเพิ่นเลยว่าบ่อยากเป็นลูกน้องเขาเพิ่นเรียนอาชีวะมา บาดทีนี้ เพิ่นเลยมาไปทำงานอยู่ร้านพิซซ่าเพิ่นเลยมาสร้างอั่น ร้านแล้วก็เฮ็ดร้านพิซซ่า เดี๋ยวพี่นี่ไปปิดประตูก่อนเด้อค่ะ เสียงดังแฮงโพด เสียงอันฝนแฮงโพด มันสิเข้ามาในกล้องพี่นี่เนาะค่ะเนาะ อ่า พี่นี่ก็มีอั่นการรีแลกซ์พู้นเด้ อั่นเก้าอี้เพิ่นดีดีค่ะพี่น้อง เออพี่เก้าอี้เพิ่นดีดี เพิ่นก็มีการพู้นแหม มีการอั่นโยกได้พู้นเดะ แหละ ก็มันเป็นคล้ายๆสไตล์ของยุโรป ดีดี พี่นี่ล่ะมัก แต่ว่าเตียงนอนก็บ่ถึงขนาดกับว่าอั่นกับว่านุ่มปานใด แต่ว่าพี่นี่มักแข็งแข็งซี้ล่ะ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็บ่มัก มักมักแข็งเนาะ อั่น เพราะว่าพี่นี่ซื้อซื้อที่นอนใหม่อยู่อยู่บ้าน เลาคิดว่าเลาสิมาได้อยู่โดนโดนเดะ พี่นี่อ่านอ่านเลาออกสามี เลาคิดว่าเลาสิเกษียณแล้ว เลาเลาสิมาอยู่ประเทศไทยโดนโดน เลาเลยลงทุนซื้อซื้อที่นอนใหม่ อ่า ซื้อฟูกใหม่แหมค่ะ ที่นอนว่าเลาเลานอนอั่นแข็งบ่ได้ เลาเลยลงทุนซื้อ แล้วบัดทีนี้ โอ้ เป็นจั่งซี้ตั่วหนิ เพราะว่าแฟนพี่นีเพิ่นอยากมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยหลายนะ เพิ่นเลยซื้อซื้อของที่ว่าอำนวยความสะดวกให้เจ้าของนอนสบาย อ่า คิดเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ อั่นเรื่องนอนนี่เป็นเรื่องสำคัญเดะ การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับ แม่นบ่ค่ะ แฟนพี่นีก็เลยลงทุนซื้อ บัดนี้พี่นีมาอ่านออกว่าเลาต้องมาอยู่ประเทศไทยโดนโดน โดนกว่าไปอยู่สวิสแหมค่ะ อั่น เพิ่นเลยลงทุน ลงทุนบ่หลายดอกค่ะ สำหรับเพิ่นเนาะ แต่ว่าสำหรับสำหรับพี่นีหลายเดะ บ่สามารถซื้อได้เดะพี่นี <laughs> พี่นีนอนหยังก็ได้ หยังก็ได้ที่นอนเก่าก็ดีแล้วสำหรับพี่นีน่ะ แข็งแข็งจักหน่อยเนาะ พี่นีก็มักเตียงแข็งแข็ง คนคนปวดหลังส่วนมากสิมักเตียงแข็งแข็งเดะ แต่ว่าเลาบ่รู้ เลาก็ซื้อเตียงนุ่มมา เลาว่าเลานอนหลับดี มานอนอยู่นี่บ่ปานใดว่าซั้นเลาว่า เลาว่าเนาะ แต่ว่าสำหรับพี่นีดีที่สุดแล้ว โรงแรม ได้ที่นอนแบบนี้ เปิดแอร์จักหน่อยแล้ว อู้ย นอนดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของโรงแรมเด้อ ที่อำนวยความสะดวกให้พี่นี อาหารเช้าก็สุดยอดเลย เพราะว่าเลา อ่า เลา take care ได้อันดับหนึ่งเลย เพราะว่าจะเอาอีกไหม จะเอาอีกไหมพู้นเดะค่ะพี่น้องค่ะ โรงแรมจอสโฮเทล บ้านจอกส์โฮเทลเด้อ ผู้ใดสิมาสุโขทัยก็เข้ามาในโรงแรมนี้ สะอาดสะอ้านค่ะ ทางในก็สะอาดสะอ้านค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะมา อ่า อ่า มาซอยอุดหนุน อ่า คนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วเพิ่นก็แต่งงานกับคนไทยพร้อมค่ะ โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ คลิปละคำเนาะ อ่า คนทำงานบ้านภาษาฝรั่งเศสว่า femme de ménage คนทำงานโรงแรมเนาะ ทำงานแบบว่าทำความสะอาด อ่า femme de ménage ค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อจ้าคิดฮอดทุกๆคนค่ะ ฝากความคิดฮอดความคิดถึงไปหา อ่า FC ทุกๆคน FC ต่างประเทศ FC ไทย FC ลาวพี่นี่ก็ฝากไปเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ